อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆ นักเรียนระดับชั้นป .1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบทดสอบกันนะคะ จากที่เมื่อวานเราก็ได้ฝึกอ่านในเรื่องของตามหากันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบทดสอบกันนะคะ10 ข้อ 10 คะแนนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำถามกันได้เลยค่ะ มาดูแบบทดสอบท้ายบทเรียนนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่4เรื่องตามหาคำสั่งเลือกคำที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะ เติมลงในสมุด ข้อที่ 1 ภูผาผูก จุดๆที่กอใบโบกกอไก่กระดึงขอไข่กระดึงคอควายกระพรวนนะคะ ต่อไปมาดูในข้อที่ 2 นะคะ ภูผาผูกอะไรที่กอใบบัวกอไก่กระดึงขอไข่กระดึงคอควายกระพรวนไปมาดูในข้อที่ 3 นะคะ กระดึงดังอย่างไรกอไก่โป๊กเป๊กขอไข่ขรุงขริง คอควายก๊อกแก๊ก ต่อไปมาดูในข้อที่ 4 นะคะ กระพรวนดังอย่างไรกอไก่โป๊กเพกขอไข่ครุงขริง คอควายก๊อกแก๊ก ต่อไปมาดูในข้อที่ 5 นะคะ กระดึงและกระพรวนใช้เพื่อประโยชน์อย่างไรกอไก่กันหลงทางขอไข่กันหายคอควายเสียงไพเราะ มาดูในข้อที่ 6 นะคะ ลูกช้างชอบกินอะไรกอไก่ข้าวขอไข่อ้อย คอควายหญ้า มาดูข้อที่ 7 นะคะ ภูผานำอาหารในข้อใดไปให้ใบบุกและใบบัวกอไก่อ้อย ขอไข่กล้วย คอควายสับปะรด มาดูข้อที่ 8 นะคะ ภูผานำสิ่งใดไปปลูกที่คอใบบัวกอไก่โบ ขอไข่กระดึง คอควายกระพรวน ต่อไปมาดูในข้อที่ 9 นะคะ ภูผาเจอลูกช้างที่ไหนกอไก่น้ำตก ขอไข่ลำธารกอควายคอก ต่อไปมาดูข้อที่ 10 นะคะ ภูผาปลูกอะไรที่คอใบบัวกอไก่กระดึง ขอไข่กระดึง คอควายกระพรวน อย่าลืมทำแบบทดสอบกันลงในสมุดนะคะนักเรียน ในสมุดภาษาไทยนะคะ เลือกเฉพาะคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะ มาลงในสมุดวันนี้คุณหญิงก็มีเนื้อหาที่สอนพวกเราเพียงเท่านี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์